สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่ห้าร้อยยี่สิบนะครับ อี พี ที่ห้าสองศูนย์นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีนะครับ เนื้อหาเก่าๆเนื้อแตกลายงานะครับ ด้านหลังเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ สมเด็จนะครับพี่ สมเด็จนั่งพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เนื้อดินนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระหล่อๆล่ำๆเลยนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ หลังยันนะครับพี่ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ สมเด็จเก่านะครับ มีคราบนะครับพี่ เนื้ออมเหลืองนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณเก่านะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อหาเก่าๆ เนื้อมันๆ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบนะครับ มาพร้อมบูชานะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณรุ่นฟ้าคำลนนะครับพี่ ตรงสังคติมียันอุนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆ เนื้อค่ำๆเลยนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ข้างเม็ดไข่ปลานะครับ มีมวลสารนะครับพี่ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ด้านหลังปลาหมึกตายางนะครับ มวลสารจัดจ้านเลยนะครับ เนื้อนวลๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ ใต้ฐานมีรอยตะไบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ พระสังกระจายหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่มีเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อพุนๆมีคราบสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ ปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับ ด้านหลังหมายเลขห้าภาษาไทยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังยันนะครับพี่ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ สมเด็จไม้งิ้วดำแกะนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแก่งๆเลยนะครับ เนื้อขาวนวลเลยนะครับพี่เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญหล่อโบราณพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่มีคราบนะครับ น่าจะเป็นคราบดินนะครับ หลังยันนะครับ เลี่ยมจับขอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ลงยานะครับพี่ สวยๆคมๆเลยนะครับ หลังยันนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่เลี่ยมกรอบเก่าโบราณมาพร้อมบูชานะครับ กรอบสามสีนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เหรียญพระครูทองสุขนะครับ เนื้อโลหะมีคราบสนิมเขียวนะครับ หลังยันนะครับ ปีสองสี่เก้าแปดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อเมกะพัดนะครับพี่ เนื้อฉ่ำๆเนื้อแวววาวเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พระคงลำพูนเนื้อดินนะครับ คงลำพูนเนื้อดินเก่านะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระเนื้อผงนะครับพี่ พระเนื้อผงลงรักนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับ หลังยันนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ